สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะมาดูกันว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในเกมบ้าง อ้าย คือเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ดครับผมผมได้ทำคลิปสรุปไปแล้วนะว่าในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนี้ยมีอะไรเข้ามาในเกมบ้าง คราวนี้เราจะมาดูในปี สองพันยี่สิบสี่ กันบ้างครับผม ว้าว ของใหม่แรกเลยครับผมก็คือหุ่นใหม่และปืนใหม่อ่านี่เพื่อนๆอาจจะรู้แล้วเพราะว่าผมก็ได้ทำคลิปบอกเพื่อนๆไปแล้วครับผมว่ามีหุ่นใหม่อาเซนลูครับผมปืนใหม่เป็นปืนไฟฟ้าระยะหนึ่งร้อยเมตรเฟงบาวครับผมไลหมิงแล้วก็ชิแฟงและยังมี ultimate เอาหมิงด้วย ก็ มันมีข่าวหลุดมาว่าจะมีนักบินไททันเอาหมิงเอ้ยแล้วความสามารถของมันครับผม อันนี้อย่าไปบอกใครนะว่า เฮ้ย นักบินของเอาหมิงครับผมอาจจะนะอาจจะ หายตัวได้ตอนขึ้นบินครับผม คือไม่ได้หายตัวตลอดเวลาขึ้นบินอ่ะหายตัวแวบประมาณห้าวินาทีซึ่งหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยหายตัวแป๊บหนึ่งจะเอาไว้ทำอะไรวะก็ถ้าเกิดเพื่อนๆหายตัวขึ้นไปครับผมแล้วยิงชึกแล้วก็ลงมาเฮ้ยเท่านี้ cooldown skill เอาหมิงบินบินลงลงเนี่ยโคตรเร็วนึกสภาพดูหายตัวบินเสร็จปุ๊บลงมาอย่างเงี้ยเจ็บปวดเฮ้ยอันนี้ข่าวหลุดนะอย่าไปบอกใครจุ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 เฮ้ยและยังมีฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในเกมครับผมคือการแจกของรางวัลการใส่โค้ดต่างๆอ่ะเพื่อนๆอาจจะเคยใช้แล้วล่ะใส่โค้ดที่เขาแจกมาใน Facebook ครับผมใส่เข้าไปปั๊บกดรับปุ๊บกดซื้อปุ๊บก็จะได้ของเข้ามาครับผมตอนนี้เหมือนว่าแจกการ์ดสีฟ้าหนึ่งใบ แม่ตั้งหนึ่งใบใช้กันไม่ถูกเลย <laughs> ถ้าเกิดในเว็บไซต์ครับผมเราก็ต้องใส่โค้ดใช่ไหมแล้วใส่ ไอ ดี ของเรานี่แหละครับผมคือไฮไลท์ ถ้าเกิดในเว็บไซต์ครับผมตอนนี้มันจะมีแต่ทรัพยากรที่เราจะซื้อได้แต่ว่าอีกไม่นานครับผมมันก็จะมีหุ่นมีของต่างๆเข้ามาและถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนครับผมอยากจะซื้อของให้อีกคนนึงคือเพื่อนๆคนนึงสายเติมสายเปย์อีกคนนึงสายฟรีก็ ส่งของให้กันได้อ่าถ้าเกิดเราจะกดซื้ออะไรปุ๊บเราก็ใส่ ไอ ดี ของเพื่อนเราลงไปในนั้นไงเท่านี้ก็ผมก็เป็นการซื้อของให้เพื่อนได้แล้วว้าวสุดยอดไปเลยและก็ยังมีการอัปเกรดระบบ clan ใหม่ด้วยครับผมอันแรกที่มันโคตร เจ๋ง คือ การ รวม clan กันต่างระบบได้ ว้าว ซึ่งตอนนี้ครับผมทั้ง Android iOS พี ซี เนี่ยไม่สามารถร่วม clan กันได้ครับผมเต็มที่ก็ได้ชวนกันเข้ามาในกองอ่าตั้งกองขึ้นมาชวน iOS ชวน พี ซี ขึ้นมาได้ครับผมแต่ตอนนี้เราสามารถชวน iOS เข้ามาใน clan พี ซี พี ซี ชวน Android เข้ามาใน clan ได้แล้วเฮ้ยมันดีนะดีเลยนะจะแบบเฮ้ยมีเพื่อนเราใช้โทรศัพท์ไม่เหมือนกันก็สามารถมาจอยใน clan เดียวกันได้แล้วครับผมไม่ต้องชวนได้อย่างเดียวแล้ว แล้วก็ยังมีการปรับระบบปุ่มใหม่ครับผมหรือว่า เอ ยู เนี่ยในการกดนู่นกดนี่ในระบบ clan ใหม่ครับผม และเพิ่มพื้นฐานการอัปเกรดระบบ clan ครับผมซึ่งอาจจะแบบเฮ้ยอัปเกรดให้มีสมาชิกได้มากขึ้นถูกกว่านี้หรือการอัปเกรดระบบใหม่ๆที่ไม่ต้องใช้ทองแบบตอนนี้ครับผม และมีโบนัสของ clan ใหม่ด้วยได้ทรัพยากรมากขึ้นแต่ว่า ถ้าเกิด clan ยิ่งกลุ่มใหญ่ครับผมสิทธิประโยชน์ก็จะมากขึ้นด้วยใช่ไหมอาจจะเกี่ยวกับจำนวนของผู้เล่นที่อยู่ใน clan นั้นหรืออาจจะเกี่ยวกับ rank ของ clan ที่ยิ่งสูงอาจจะยิ่งได้เยอะครับผม และมีโครงการใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นก็คืออ่านี่เพื่อนๆน่าจะรู้แผนที่ใหม่ครับมาเป็นแผนที่แบบเหมือนเขาวงกตเล็กๆน้อยๆครับผมอันนี้เหมือนแบบเป็นแผนที่ขนาดกลางนะแต่ว่ามีที่หลบที่ซ่อนกันเยอะมากๆเลย และครึ่งปีแรกนี้ครับผมเขาก็บอกว่าจะเน้นไปทางการพัฒนาของใหม่ๆครับ เป็นการพัฒนาแผนที่ใหม่ระบบใหม่และแผนที่เก่าครับผมทั้งหมดเนี่ยก็จะมีรูปแบบใหม่ด้วยเฮ้ย ซึ่งปกตินะอ่ะอย่างแบบแผนที่ ไอ้เดดน็อตที่มียานตกใช่ไหมมันก็จะมีหิมะเซินเจิ้นแบบกลางคืนก็มีแบบเป็นหิมะก็มีแล้วเขาจะปรับระบบทั้งใหม่นะเขาจะปรับรูปแบบแผนที่ใหม่เฮ้ยอันนี้ก็น่าสนใจนะผมแม้ว่าแผนที่มันจะไม่ไม่ได้เป็นของใหม่จ๋าเลยอะแต่ว่ามันก็ทำให้เราได้เล่นสนุกมากขึ้นครับผมถ้าเกิดเรามีแบบเฮ้ยมีหิมะมีอะไรต่างๆมีฉากกลางคืนอะไรพวกนี้เนาะและมีการปรับพื้นฐานแผนที่ใหม่ทั้งหมดครับผมเพื่อรองรับโหมดใหม่ไอ้ ซึ่งเฮ้ยโหมดใหม่คืออะไรอะเอาจริงๆ ซึ่งผมอะคิดถึงเพื่อนๆอาจจะทันกันหรือเปล่าโหมดราชันแห่งขุนเขาครับผมวิ่งไปที่เสาต้นเดียวกันใครอยู่ในเสาได้นานสุดเก็บเสาได้มากสุดก็จะได้ชนะไปครับผมเฮ้ย ซึ่ง มัน work นะหรือว่าจะมีโหมดใหม่ๆอะไรมาก็ต้องคอยติดตามกันไปครับผม และที่มันสุดยอดที่สุดในปีนี้ก็คือการเลือกระบบล็อกเป้าได้ <laughs> เออ ซึ่ง มันต้องเป็นของที่มัน ต้องทำเป็นอันดับแรกแรกเลยเปล่าวะ เออคือระบบล็อกเป้าเนี่ยคือหลายๆคนมีปัญหามากเฮ้ยเปลี่ยนเป้าเองได้ล็อกตัวนู้นอยู่ไกลอยู่ใต้สะพานนี่ยิงไม่ได้จะไปล็อกทำไม เอออ่ะระบบล็อกเป้าครับผมนี่เลยเริ่มจากระบบล็อกอัตโนมัติก่อนว่าเขาจะมีให้เรามาเลือกไว้ว่าเฮ้ยเราต้องการที่จะแบบใช้อะไรเน้นความสำคัญของอะไรก่อนครับผมนี่อันแรกครับ เป็นระบบล็อกอัตโนมัติก่อนนะอันแรกเลยคือตัวเลือกที่อยู่ตรงกลางใกล้เส้นเล็งของเราครับผมนี่ใกล้ไอ้ขีดขีดสี่เส้นอันนี้ครับผม และสองอ่ะ เลือกตัวที่อยู่ใกล้ และสามอันนี้หาเลือกตัวที่เลือดน้อย คือใครใกล้ตายล็อกแววไว้ก่อนล็อกเป้าไว้ก่อน <laughs> แล้วเลือกตัวที่อยู่ในแนวสายตาครับผมระดับสายตาอยู่เนี่ยเฮ้ยเรามองไปใครอ่ะปรับปรับไปที่ตัวนั้น และ อันสุดท้ายครับผมเลือกตัวที่เรายิงไปก่อนหน้านี้เออก็คือเฮ้ยยิงใกล้ตายแล้วอย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนพอเปลี่ยนปุ๊บไปเพื่อน อาร์ บี คิว ก็เสร็จสิอันนี้ได้และสำหรับระบบที่เลือกเองครับผมหรือเป็นระบบแมนนวลนี่ที่เราต้องกดปุ่มข้างล่างแป้นยิงใช่ไหม เลือกวนไปเลยมันจะเลือกวนไปเรื่อยๆเลือกจากใกล้ไปไกลครับผม หรือว่าจากตัวที่ไกลสุดมาที่ใกล้เราที่สุด เฮ้ยอันนี้มีใครต้องการใช่ไหม <laughs> แล้ววนไปตามเลือด เลือดน้อย ใกล้ตายไปสู่เลือดเต็มๆเลือดไปเลยที่เลือดมากแล้วก็อันสุดท้ายครับผมวนจากตัวที่เลือดบึ้มๆไปหาตัวที่เลือดน้อย เออมันก็ยังดี <laughs> วนอย่างนี้มันก็ได้มั้งเอาแบบเฮ้ยเราใกล้ไปไกลก็ได้นะเอาจริงแต่บางทีแบบวืดอ่ะกดเลยจึกๆเอาเบิ้ลไปไปเริ่มต้นวนใหม่อะไรอย่างนี้อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ผู้เล่นแล้วผมเป็น user error แทน <laughs> ไม่ใช่ระบบเกมแล้วแหละนะนั่นแหละครับเพื่อนในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เพื่อนๆก็เตรียมรับกับของใหม่ๆแผนที่ใหม่ๆระบบใหม่ๆปุ่มใหม่ๆครับผมนะแต่ว่าอีกสักยี่สิบวันได้ใช่ไหมที่จะมีหุ่นใหม่เข้ามาปืนไฟฟ้ามี ultimate เอาหมิงมีโดรนใหม่ครับผมวินตินก็ต้องรอดูครับผมว่าปีนี้จะมีอะไรแจกเยอะๆหรือเปล่าซึ่งบอกไปเฮ้ยมันเป็นครบรอบสิบปีของ War Robot ด้วยนะเกมนี้ครับผมอยู่มาสิบปีแล้วว้าวต้องคอยดูครับผมว่าฉลองสิบปีของ War Robot เนี่ยจะมีอะไรครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้บอลเลอร์